สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครัวตามใจปากใครอยากกินอะไรก็ทำค่ะ วันนี้เราจะมาเสนอเมนู หมูอบวุ้นเส้นค่ะ มีเครื่องปรุงดังนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะมารู้จักกับ พริกแกงค่ะที่เราจะใช้มีหอมกระเทียมแล้วก็รากผักชี อันนี้พิเศษหน่อยนะคะ รู้จักไหมคะมาจากทางเหนือค่ะ คือเม็ดมะแขว่นค่ะ ก่อนอื่นเรามาตำน้ำพริกก่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หอมแดง กระเทียม รากผักชี แล้วก็เม็ดมะแขว่นค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เยอะหอมเยอะค่ะ ใส่น้อยหอมน้อย โขลกให้เข้ากันค่ะ โอ้กระเด็นกระดอนเบิดแล้วล่ะพี่น้อง ละเอียดไปได้เนาะ
ใส่บักพริกเลย
ขั้นตอนต่อไปนะคะตามด้วยพริกป่นค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่หลายๆค่ะ
มันก็ไข่โพดนั่นน่ะ
ตำให้ละเอียดไปเลยค่ะ
ไปจอดเด้
อ่า
แต่งจอดแต่งตัดเอาเลย ใส่เวลา
อันเกลือเลยค่ะ เกลือ <laughs> ข่อยลืมเกลือค่ะ
เสียใจ ช่วยบ่ได้
ต่อไปนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ รอจนกระทะเดือดนะคะ
เอา
คนๆ พอน้ำมันได้ที่แล้ว เราจะใส่พริกที่เราเตรียมไว้นะคะ พริกที่เราโขลกเตรียมไว้แล้วใส่ลงไปค่ะ ผัดให้มีกลิ่นหอมๆ
ไผบ่จามผู้นั้นเป็นปอบ
ตามด้วย หมูสามชั้น ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดไปเลย ผัดให้เข้ากัน ให้มีสีสันสวยงาม กินก็ค่อนข้างที่จะหอมแน่นะคะ ตอนนี้มือกล่องไปจามไปแล้วค่ะ
เออจามผู้นั้นเป็นปอบไง
เข้าสิ ใส่เครื่องปรุงไปเลยนะคะ อันนี้รสดีค่ะ ใส่ลงไปเลย อันนี้ผงนัว ใส่เยอะนัวเยอะ ตามด้วย ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ
ว้าว ไปไหนเด้อ
ผัดไปนะคะ ดูหมูว่าหมูโอเค ได้ที่ ขอน้ำเปล่าหน่อยค่ะ
ล้มแซว
เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ หมูได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปใส่ เราจะลดไฟลงค่ะ เพื่อที่จะได้ใส่วุ้นเส้นลงไป
ผิด ไปใส่ซ้อนมารส
ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ คนค่ะทุกคน คนให้มันเข้ากัน ได้สีสันสวยงาม ตอนนี้แดดเที่ยงวันค่ะ หั่นผักให้หน่อยค่ะ สต๊อก
หยุดก่อน
ใส่ผักลงไปก่อนนะคะ ผักใส่ลงไปก่อน ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักชีใบเลื่อยค่ะ คนพอให้เข้ากันนะคะ คนพอให้ผักเข้า แล้วเราก็จะเอาวุ้นเส้นที่เราผัดมาใส่ลงในหม้อซึ้งเตรียมนึ่งค่ะ
เออ
กล่องเป็นหยัง เป็นปล่อยปวนร้อนเกินไป
ฮ้อน น้ำลายแล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวรอนึ่งเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวรอดู
เว้ย
ขั้นตอนต่อไปคือการนึ่งค่ะ บ่แม่นลาบเด้อ น้ำเดือดแล้วก็ตั้งหม้อซึ้งที่เราเตรียมไว้ใส่วุ้นเส้น และทีนี้ก็ปิดฝานะคะ
เปิดเปิดเปิด
ไหวไหว โอ้พี่เจ๊ได้
ปิดฝาค่ะ รอจนกว่าหมูกับวุ้นเส้นสุกพอดีแล้วเราจะมาชมกันต่อค่ะ คงจะได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดฝาดูว่ามันเป็นยังไง ชื่อกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ชิมก่อนค่ะ รสชาติจะอร่อยหรือเปล่า ชิม ได้การเลยค่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะใส่ผักโรย ทำการใส่ผักโรยลงไป เพิ่มสีสันความสวยงามค่ะ ให้มีความน่ากินมากกว่าเดิม ใส่พอประมาณนะคะ ค่ะ ต่อไปปิดแก๊สได้เลยค่ะ เป็นอันที่เรียบร้อยค่ะ เรามาตักใส่จานเตรียมตัวกินกันได้เลยนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมมาก บอกเลยว่าเมนูนี้กินได้ทั้งข้าวเหนียวและข้าวสวยนะคะ หรือจะกินเป็นกับแกล้มก็ได้ค่ะ กินเล่นๆ ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็กินแล้วค่ะ รอบนี้กินแล้วค่ะ เฮ็ดแล้วแล้วกิน หิวค่ะ ตอนนี้หิวมากค่ะ ซิมแล้วว่ามันแซ่บ กินค่ะ ตอนเนี้ย กิน
กินมาเลย
มีคนอยากกินนำค่ะ มีคนอยากกินนำ บอกเลย